ภูมิธรรมเผยเพื่อไทยเห็นตรงประชาชน เลือกตั้งมีข้อพิรุธหลายอย่าง ลั่นต้องมีคนรับผิดชอบกกต.อย่าลอยตัวเหนือปัญหา ชี้ประชาธิปไตยเดินหน้าไม่ได้บนความคลางแคลง เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นายภูมิธรรมเวชยชัย แกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ Facebook ระบุข้อความว่า การเลือกตั้งที่ผิดปกติต้องมีคนรับผิดชอบ พรรคเพื่อไทยเห็นตรงกันกับความรู้สึกของประชาชนจำนวนมาก ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผิดปกติอย่างยิ่ง มีข้อพิรุธมากมาย บั่นทอนความเชื่อมั่นต่อทั้งกระบวนการอย่างรุนแรง เมื่อประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งสุจริต ไม่เชื่อว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรม และเกิดข้อกังขาต่อบทบาทของกลไกรัฐบางส่วน เช่น ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม กำนัน ผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น ที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้เกิดความคลางแคลงใจอย่างยิ่ง คำถามนี้ไม่อาจถูกมองข้ามได้ กรณีชลบุรีเป็นเพียงตัวอย่างล่าสุดที่สะท้อนว่าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และกกต.ไม่อาจลอยตัวอยู่เหนือสถานการณ์เช่นนี้ได้ ประชาธิปไตยไม่อาจเดินหน้าบนความคลางแคลงใจ การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบต่อความผิดปกติที่เกิดขึ้น และหากมีการกระทำผิดกฎหมาย ผู้กระทำผิดต้องถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เราจะไม่นิ่งเฉยเพื่อปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของคะแนนเสียงทุกคะแนน และความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตย เพราะความโปร่งใสไม่ใช่เรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่คือรากฐานความยุติธรรมของประเทศ สรุปดราม่าทั้งหมดเกี่ยวกับการโกงการนับคะแนนในการเลือกตั้ง 2569 ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2569 จากข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่รวบรวมได้ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา หลังวันเลือกตั้งใหญ่เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดราม่าเกี่ยวกับข้อกล่าวหาการโกง หรือความผิดปกติในการนับคะแนนเลือกตั้ง ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีผลคะแนนสูสี หรือพลิกผันอย่างน่ากังขา ประชาชน นักศึกษา และพรรคการเมืองต่างๆ รวมตัวประท้วงเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ หรือตรวจสอบความโปร่งใส ขณะที่กกต.ยืนยันว่ากำลังสอบสวนคำร้องเรียนทั้งสิ้น 113 รายการ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับการซื้อเสียง แต่หลายกรณีชี้ไปที่ปัญหาการนับคะแนนผิดปกติ เช่น บัตรเขย่ง จำนวนบัตรเกินผู้ใช้สิทธิ์ การห้ามถ่ายคลิป การคลุมกล้องวงจรปิด และเอกสารสำคัญถูกทิ้งอย่างผิดปกติ ดราม่าเหล่านี้ถูกขยายผ่านโซเชียลมีเดีย คลิปวิดีโอ และสื่อหลัก ทำให้เกิดแฮชแท็กอย่าง นับใหม่ทั้งประเทศ โกงการเลือกตั้ง 2569 และตาสว่างกว่า เราจะสรุปโดยแบ่งตามพื้นที่หลักและไทม์ไลน์เหตุการณ์ เพื่อให้เห็นภาพรวมโดยละเอียด ภาพรวมดราม่าและบริบททั่วไป จำนวนคำร้องเรียน กกต.แถลงว่ามีเรื่องร้องเรียนทุจริตทั้งสิ้น 113 เรื่อง โดยซื้อเสียงเป็นปัญหาหลัก แต่หลายกรณีเกี่ยวกับการนับคะแนนผิดปกติ เช่น ตัวเลขคะแนนพลิกผัน หรือบัตรเกินจริง กกต.ยืนยันว่าจะตรวจสอบอย่างเข้มงวดและไม่ผ่อนปรน แต่การสื่อสารที่ล่าช้าทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น ความเห็นจากบุคคลสาธารณะ นายสมชายศรีสุทธิยากร อดีตกกตวิจารณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ขาดความเป็นมืออาชีพ มีปรากฏการณ์สะท้อนปัญหา เช่น การนับคะแนนไม่โปร่งใส จี้ให้ออกใบเหลืองใบส้มในพื้นที่ส่อโกงนายแพทย์สุรเวชนำโชคชัยชาญ โพสต์เดือดว่าการเลือกตั้งโกงจนน่าเกลียดและเอียงแบบหน้าด้าน ขอบคุณพลังนักศึกษาที่ลุกฮือ จี้นับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ โดยยกตัวอย่างพื้นที่ปทุมธานี ขอนแก่น และชลบุรี นายกรณ์ จาติกวานิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ปวดใจกับสถานการณ์ เห็นประชาชนรู้สึกไร้ที่พึ่ง แนะอย่าปล่อยให้เกิดความขัดแย้งนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิ